เช้านี้เนาะพี่เล็กก็รีดผ้าให้หลานนะนะคะ ชิ้นต่อไปก็เป็นจะต้องเป็นเสื้อนะคะ ต้องเป็นเสื้อค่ะนี่ค่ะเสื้อ นักเรียนของเขา การรีดผ้า ของบางท่านนะคะก็ไม่เคยรีดแบบพื้นนะคะกับพื้นใช่ไหมไหนเนาะวันนี้เราก็มารีดแขนเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นแขนค่ะ จับปีกจับแขนรีดแขนให้เรียบเนาะเนี่ยค่ะเสร็จแล้วเราก็กลับอีกด้านหนึ่ง อย่างวิธีการรีดผ้า ของบางท่านนะคะก็ไม่เคยรีดแบบพื้นนะคะกับพื้นใช่ไหม ทำกันมาเป็นประจำเนาะไม่มีโต๊ะรีดผ้านะคะเราไม่ได้ใช้ สวัสดีค่ะเพื่อนอันนี้ใส่ชุดนอนเลยเนาะอันนี้พี่เล็กรีดผ้าค่ะ รีดผ้าให้น้องอภิมินะคะไปโรงเรียนจ้า แบบพื้นแล้วเราก็หาจีบรีดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็บางดุมเราก็เอาปลายเตารีดนะคะนั่นลงไปเนาะเนี่ยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วการรีดผ้า ของบางท่านนะคะก็ไม่เคยรีดแบบพื้นนะคะกับพื้นใช่ไหม เรียบร้อยแล้วค่ะรีดผ้าให้หลานเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะโอเคเสร็จสมบูรณ์นะคะหนึ่งชุดวันนี้ไปโรงเรียนชุดนักเรียนค่ะ เราก็จะมาทำให้ดูนะคะ อันนี้รีดแบบโบราณนะคะรีดแบบโบราณ พอเสร็จด้านในเสร็จแล้วนะคะอันนี้เป็นแผ่นหลังอันนี้เราก็เอาข้างหน้ามาประกบนะคะเนี่ยเอาลงอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็รีดจับผ้าเองเนาะนะคะจับผ้านี่ค่ะจับจีรีดกัน ก็ทำให้น้องทุกวันนะคะวันนี้ใส่ชุดนักเรียนวันนี้ใส่ชุดนักเรียนค่ะพี่เล็กก็เราก็จะมาทำให้ดูนะคะ อันนี้รีดแบบโบราณนะคะรีดแบบโบราณ พอเสร็จด้านในเสร็จแล้วนะคะอันนี้เป็นแผ่นหลังอันนี้เราก็เอาข้างหน้ามาประกบนะคะเนี่ยเอาลงอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็รีดตอนบางบ้านก็อาจจะไม่ทำแบบนี้นะคะก็จะอาจจะมีโต๊ะรีดผ้าเราก็รีดแบบว่าสอดกันไปได้เลยเนาะแต่ว่าของพี่เล็กไม่ต้องมาจับ เสื้อวางนะคะนอนกับพื้นเนาะนอน ไม่รู้ไปเล่นอะไรมานะคะเปื้อนสี แต่ว่าเด็กเล็กเนาะ อันนี้ความสกปรกก็ยังไม่ค่อยเหมือนผู้ใหญ่ซักไม่ออกเลย ใช่เนาะวันนี้เราก็มารีดแขนเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นแขนค่ะ จับปีกจับแขนรีดแขนให้เรียบเนาะเนี่ยค่ะเสร็จแล้วเราก็กลับอีกด้านหนึ่ง อย่างวิธีการรีด เห็นเล็กๆอย่างนี้นะคะรีดผ้าให้ไปทุกวันค่ะ เช้านี้เนาะพี่เล็กก็รีดผ้าให้หลานนะนะคะ ชิ้นต่อไปก็เป็นจะต้องเป็นเสื้อนะคะ ต้องเป็นเสื้อค่ะนี่ค่ะเสื้อ นักเรียนของเขา จับเสื้อ ข้างล่างนะคะพยายามเรารีดด้านหลังก่อนเนาะแต่ว่าเรารีดแบบนี้เลยนะวางลงไปนะคะ รีดด้านล่าง ให้เพื่อนๆเห็นเนาะตรงคอก่อน นี่ค่ะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะรีดตรงคอก่อนค่ะ คอจับตรงคอแล้วก็มาอีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้วิธีการรีดอย่างนี้ก็คือดั้งเดิมเขาก็จะมาทำให้ดูนะคะ อันนี้รีดแบบโบราณนะคะรีดแบบโบราณ พอเสร็จด้านในเสร็จแล้วนะคะอันนี้เป็นแผ่นหลังอันนี้เราก็เอาข้างหน้ามาประกบนะคะเนี่ยเอาลงอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็รีดพับลงไปเพราะว่าข้างล่างมันเรียบแล้วเนาะข้างล่างมันเรียบแล้วแล้วเราก็ลงพับลงไปนะ อันนี้เรารีดอย่างนี้เป็นประจำนะคะพี่เล็กรีดอย่างนี้เป็นประจำ สวยค่ะก็สวยงามอีกแบบเนาะแต่ว่าถ้ารีดผ้าให้เขาดูดีเนาะนะคะเราก็ ความรักความห่วงใย ที่มีให้แก่กันนะ ความรักความผูกพันที่มีให้กับหลานเรานะคะเราก็อยากให้หลานเรา นะคะเนี่ยค่ะจับนะคะแล้วเราก็มากลับอีกด้านหนึ่งก็รีดเหมือนกันอย่างนี้นะคะ ความเรียบก็จะเห็นจีบงงเลยเนาะจีบงงค่ะจีบงง ทำผ้ากับเสื้ออย่างนี้เลยเนาะโอเคเสร็จเป็นหนึ่งตัว วันนี้คลิปนี้พี่เล็กก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะคลิปยาวมากเลยจะต้องทำแบบ <laughs> ให้เร็วขึ้นหน่อยนะคะย่นเวลาให้เร็วจับเสื้อ ข้างล่างนะคะพยายามเรารีดด้านหลังก่อนเนาะแต่ว่าเรารีดแบบนี้เลยนะวางลงไปนะคะ รีดด้านล่าง ให้เพื่อนๆเห็นเนาะเป็นใช้เตารีดธรรมดานะคะไม่ใช่ไอ้น้ำ <laughs> แต่ว่าความเรียบความอะไรเราไปเนาะวันนี้เราก็มารีดแขนเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นแขนค่ะ จับจีบจับแขนรีดแขนให้เรียบเนาะเนี่ยค่ะเสร็จแล้วเราก็กลับอีกด้านหนึ่ง อย่างวิธีการรีดตอนบางบ้านก็อาจจะไม่ทำแบบนี้นะคะก็จะอาจจะมีโต๊ะรีดผ้าเราก็รีดแบบว่าสอดกันไปได้เลยเนาะแต่ว่าของพี่เล็กไม่ต้องมาจับ เสื้อวางนะคะนอนกับพื้นเนาะนอน ไม่รู้ไปเล่นอะไรมา เปื้อนสี แต่ว่าเด็กเล็กเนาะ อันนี้ความสกปรกก็ยังไม่ค่อยเหมือนผู้ใหญ่ซักไม่ออกเลย รีดผ้าให้เขาดูดีเนาะนะคะเราก็ ความรักความห่วงใย <laughs> ที่มีให้แก่กันนะความรักความผูกพันที่มีให้กับหลานเรานะคะเราก็อยากให้หลานเรารีดพับลงไปเพราะว่าข้างล่างมันเรียบแล้วเนาะข้างล่างมันเรียบแล้วแล้วเราก็ลงพับลงไปนะ อันนี้เรารีดอย่างนี้เป็นประจำนะคะพี่เล็กรีดอย่างนี้เป็นประจำ สวยค่ะก็สวยงามอีกแบบเนาะแต่ว่าค่ะเช้านี้เนาะพี่เล็กก็รีดผ้าให้หลานนะนะคะ ชิ้นต่อไปก็เป็นจะต้องเป็นเสื้อนะคะ ต้องเป็นเสื้อค่ะนี่ค่ะเสื้อ นักเรียนของเขา การรีดผ้า ของบางท่านนะคะก็ไม่เคยรีดแบบพื้นนะคะกับพื้นใช่ไหมต้องจับผ้าเองเนาะนะคะจับผ้านี่ค่ะจับจีรีดกัน ก็ทำให้น้องทุกวันนะคะวันนี้ใส่ชุดนักเรียนวันนี้ใส่ชุดนักเรียนค่ะพี่เล็กก็ขึ้นหน่อยขอบคุณนะคะคลิปนี้มีประโยชน์ไปกดไลค์เนาะวันนี้เราก็มารีดแขนเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นแขนค่ะ จับจีบจับแขนรีดแขนให้เรียบเนาะเนี่ยค่ะเสร็จแล้วเราก็กลับอีกด้านหนึ่ง อย่างวิธีการรีดมารีดกางเกงให้ก่อนเนาะเพราะว่า น้องอภิวิทย์ตัวน้อยเดียว <laughs> จะว่าไปก็รีดง่ายนะคะแป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียวค่ะจับจีบจับจีบ อย่างน้อยก็คือ <laughs> เด็กจะให้ดูนะคะ เนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวิธีการวางผ้าก็เหมือนเราวาง นะคะเนี่ยค่ะจับนะคะแล้วเราก็มากลับอีกด้านหนึ่งก็รีดเหมือนกันอย่างนี้นะคะ ความเรียบก็จะเห็นจีบงงเลยเนาะจีบงงค่ะจีบงง เห็นเล็กๆอย่างนี้นะคะรีดผ้าให้ไปทุกวันค่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วค่ะ รีดผ้าให้หลานเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะโอเคเสร็จสมบูรณ์นะคะหนึ่งชุดวันนี้ไปโรงเรียนชุดนักเรียนค่ะ นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเรียบแล้วเนาะนี่ค่ะถือว่าเรียบแล้ว จีบเขาเนาะจีบเสร็จแล้วเราก็ เนี่ยค่ะขั้นตอนไม่ยากนะคะการรีดแบบนี้เนาะจับผ้านะคะเช้านี้เนาะพี่เล็กก็รีดผ้าให้หลานนะนะคะ ชิ้นต่อไปก็เป็นจะต้องเป็นเสื้อนะคะต้องเป็นเสื้อค่ะนี่ค่ะเสื้อ นักเรียนของเขา นะคะเนี่ยค่ะจับนะคะแล้วเราก็มากลับอีกด้านหนึ่งก็รีดเหมือนกันอย่างนี้นะคะ ความเรียบก็จะเห็นจีบงงเลยเนาะจีบงงค่ะจีบงง ไม่รู้ไปเล่นอะไรมานะคะเปื้อนสี แต่ว่าเด็กเล็กเนาะ อันนี้ความสกปรกก็ยังไม่ค่อยเหมือนผู้ใหญ่ทับไม่ออกเลย ค่ะเป็นใช้เตารีดธรรมดานะคะไม่ใช่ไอ้น้ำ <laughs> แต่ว่าความเรียบความอะไรเรา เสื้อนักเรียนก็เหมือนกันนะคะ <laughs> อุปกรณ์ของพี่เล็กก็ไม่มีอะไรมากเนาะ วันนี้ไม่ต้องใช้อาชีพไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะรีดธรรมดานี่แหละค่ะอันนี้เสื้อเราก็รีดตรงคอก่อนเนาะรีดมารีดกางเกงให้ก่อนเนาะเพราะว่า น้องอภิวิทย์ตัวน้อยเดียว <laughs> แต่ว่าไปก็รีดง่ายนะคะแป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียวค่ะจับจีบจับจีบ อย่างน้อยก็คือนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเรียบแล้วเนาะนี่ค่ะถือว่าเรียบแล้ว จีบเขาเนาะจีบเสร็จแล้วเราก็ เนี่ยค่ะขั้นตอนไม่ยากนะคะการรีดแบบนี้เนาะจับผ้านะคะรีดผ้าให้เขาดูดีเนาะนะคะเราก็ ความรักความห่วงใย <laughs> ที่มีให้แก่กันเนาะความรักความผูกพันที่มีให้กับหลานเรานะคะเราก็อยากให้หลานเรา นะคะเนี่ยค่ะจับนะคะแล้วเราก็มากลับอีกด้านหนึ่งก็รีดเหมือนกันอย่างนี้นะคะ ความเรียบก็จะเห็นจีบงงเลยเนาะจีบงงค่ะจีบงง เสื้อนักเรียนก็เหมือนกันนะคะ <laughs> อุปกรณ์ของพี่เล็กก็ไม่มีอะไรมากเนาะ วันนี้ไม่ต้องใช้อาชีพไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะรีดธรรมดานี่แหละค่ะอันนี้เสื้อเราก็รีดตรงคอก่อนเนาะรีด เห็นเล็กๆอย่างนี้นะคะรีดผ้าให้ไปทุกวันค่ะ จับเสื้อข้างล่างนะคะพยายามเรารีดด้านหลังก่อนเนาะแต่ว่าเรารีดแบบนี้เลยเนาะวางลงไปนะคะ รีดด้านล่าง ให้เพื่อนๆเห็นเนาะ เด็กตัวน้อยนะคะ รีดผ้ากันนะคะคลิปนี้ พี่เล็กรีดผ้าค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้พี่เล็กก็รีดผ้าแบบโบราณเนาะนะคะเรารีดแบบนี้เนาะ การรีดผ้าแบบนี้ก็เป็นรีดผ้าอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ พี่เล็กเคยทำเป็นประจำนะคะ <laughs> แบบพื้นแล้วเราก็หาจีบรีดนะคะ เนี่ยค่ะ ซอกรังดุมเราก็เอาปลายเตารีดนะคะนั่นลงไปเนาะเนี่ยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นใช้เตารีดธรรมดานะคะไม่ใช่ไอ้น้ำ <laughs> แต่ว่า ความเรียบความอะไรเราก็ขึ้นหน่อยขอบคุณนะคะคลิปนี้มีประโยชน์ไปกดตามผ้า กับเสื้ออย่างนี้เลยเนาะโอเคเสร็จเป็นหนึ่งตัว วันนี้คลิปนี้พี่เล็กก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะคลิปยาวมากเลยเดี๋ยวต้องทำแบบ <laughs> ให้เร็วขึ้นหน่อยนะคะย่นเวลาให้เร็วพื้นแล้วเราก็หาจีบรีดนะคะ เนี่ยค่ะ ซอกรังดุมเราก็เอาปลายเตารีดนะคะนั่นลงไปเนาะเนี่ยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเนาะวันนี้เราก็มารีดแขนเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นแขนค่ะ จับจีบจับแขนรีดแขนให้เรียบเนาะเนี่ยค่ะเสร็จแล้วเราก็กลับอีกด้านหนึ่ง อย่างวิธีการรีดจับผ้าเองเนาะนะคะจับผ้านี่ค่ะจับจีบรีดกัน ก็ทำให้น้องทุกวันนะคะวันนี้ใส่ชุดนักเรียนวันนี้ใส่ชุดนักเรียนค่ะพี่เล็กก็รีดพับลงไปเพราะว่าข้างล่างมันเรียบแล้วเนาะข้างล่างมันเรียบแล้วแล้วเราก็ลงพับลงไปนะ อันนี้เรารีดอย่างนี้เป็นประจำนะคะพี่เล็กรีดอย่างนี้เป็นประจำ สวยค่ะก็สวยงามอีกแบบเนาะแต่ว่าเขาก็จะมาทำให้ดูนะคะ อันนี้รีดแบบโบราณนะคะรีดแบบโบราณ พอเสร็จด้านในเสร็จแล้วนะคะอันนี้เป็นแผ่นหลังนี้เราก็เอาข้างหน้ามาประกบนะคะเนี่ยเอาลงอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็รีด <laughs> ทำกันมาเป็นประจำเนาะไม่มี โต๊ะรีดผ้านะคะเราไม่ได้ใช้ เห็นเล็กๆอย่างนี้นะคะรีดผ้าให้ไปทุกวันค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวิธีการวางผ้าก็เหมือนเราวาง นะคะเนี่ยค่ะจับนะคะแล้วเราก็มาจับอีกด้านหนึ่งก็รีดเหมือนกันอย่างนี้นะคะ ความเรียบก็จะเห็นจีบงงเลยเนาะจีบงงค่ะจีบงง เสื้อนักเรียนก็เหมือนกันนะคะ <laughs> อุปกรณ์ของพี่เล็กก็ไม่มีอะไรมากเนาะ วันนี้ไม่ต้องใช้อาชีพไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะรีดธรรมดานี่แหละค่ะอันนี้เสื้อเราก็รีดตรงคอก่อนเนาะรีดผ้า กับเสื้ออย่างนี้เลยเนาะโอเคเสร็จเป็นหนึ่งตัว วันนี้คลิปนี้พี่เล็กก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะคลิปยาวมากเลยเดี๋ยวต้องทำแบบ <laughs> ให้เร็วขึ้นหน่อยนะคะย่นเวลาให้เร็วตรงคอก่อน เนี่ยค่ะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะรีดตรงคอก่อนค่ะ คอจับตรงคอแล้วก็มาอีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้วิธีการรีดอย่างนี้ก็คือ